โดยทนายเดชาค่ะก็ได้โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์มีการระบุว่าผมเนี่ยได้รับข่าวลือมาว่าคดีแตงโมสุดท้ายแล้วไม่มีการฟ้องตรงต่อศาลข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาทำได้แค่เพียงขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการในข้อหาประมาทเท่านั้นเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าจะพูดทุกเรื่องที่เป็นข่าวและประชาชนสนใจไม่มีใครห้ามได้ยกเว้นพ่อผมสั่งนอกจากนี้ค่ะทนายเดชาก็ยังได้เปิดเผยต่ออีกว่าข่าวคดีแตงโมประชาชนยังให้ความสนใจผู้สื่อข่าวก็ยังมาสัมภาษณ์ผมอยู่ผมเนี่ยจะพูดทุกวันถ้าประชาชนยังให้ความสนใจใครจะมาสั่งห้ามผมไม่ได้ยกเว้นพ่อผมสั่งจึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะใครที่อยากมีปัญหากับผมนัดหมายส่วนตัวได้เลยไม่ว่าจะในระบบหรือว่านอกระบบให้นัดหมายมาก็อย่างเป็นในลักษณะนี้นะคะ
ให้นัดหมายมาได้เลยทีเดียวนะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะทนายเดชาเนี่ยก็มีการเตรียมเข้าแจ้งความด้วยนะคะหลังจากที่ได้รับทราบจากนักข่าวว่าทนายกฤษณะหรือว่าอดีตทนายแม่เนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์ที่ท่าเรือในเขตสภ.เมืองนนทบุรีค่ะแล้วก็มีการพาดพิงถึงทนายเดชาแล้วก็ในวันจันทร์ก็คือวันนี้นะคะก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองนนทบุรีเช่นกันค่ะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะทนายเดชาก็ได้ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีเรื่องหลักๆเนี่ย2เรื่องก็คือเรื่องที่ถูกพาดพิงนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่เป็นการถูกข่มขู่โดยสสเต้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณแตงโมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมนะเพราะตอนแรกแหมหลายคนก็อาจจะมองในมุมที่ถูกฆาตกรรมหรือเปล่านะแต่ทางนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันเพราะแหมมันหาบทสรุปเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆน้องคาเรน
หรือฆาตกรรม ค่ะ ใช่ค่ะ